สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพบกับบ่าวขุนลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนพาทุกคนมาที่ภูเขานะครับ แต่ว่าบ่ได้พามาหาเห็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวขุนพาพี่น้องมาเบิ่งอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนบนภูเขานะครับ ซึ่งก่อนหน้าหนาวก็สิพากันเตรียมไม้ไว้แต่ก่อไฟนะครับ เฮ็ดความร้อนภายในบ้านนะครับผม แต่ที่นี่ทางอำเภอของผมนี่ก็สิเตรียมไว้มาให้ ก็สิเตรียมไม้ไว้ให้นะครับ แล้วก็เฮาต้องมาตัดเองครับผม ทางอำเภอเพิ่นสิตัดล้มไว้ให้ แล้วก็เฮาต้องมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนกลับไปบ้านเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็สิเอารถไถหรือว่ารถ 6 ล้อ 10 ล้อ 4 ล้อก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนจะพามาเบิ่งว่าทางอำเภอมันตัดให้แบบใดเด้อพี่น้อง ตามบ่าวขุนมาเลยครับ นี่ก็เป็นไม้ที่ทางอำเภอเพิ่นตัดไว้ให้นะครับ เพิ่นก็สิตัดล้มประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศบนภูเขานะ บางคนก็มาตัดเอามื้อนี้นะครับ บางคนก็ยังตัดบ่ได้ เพราะว่าไม้มันขวางกันอยู่นะครับ ซึ่งบ่าวขุนก็เอารถไถนะครับ พ่วงมาขนเอานะครับ เพราะว่ามันบ่ใกล้ถนนนะครับ พี่น้องก็สิยากแน่นะครับ ถ้าเอารถไถเพิ่นก็สิดึงเป็นต้นลงไปถนน แล้วก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ นี่ก็เป็นไม้ของบ่าวขุนนะครับ ซึ่งพี่เขยเราก็จับฉลากได้นะครับ ก็ถือว่าบ่สะดวกปานใดนะครับ ห่างถนนประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ นี่ก็ต้องใช้รถไถมาดึงเอานะครับ ดึงลงไปแล้วเราจั่งสิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ปีนี้บ่าวขุนก็ได้2เบอร์นะครับ ประมาณเบอร์หนึ่งก็ประมาณ 7-8 ต้นนะครับผม ต้นไม้รวมแล้วก็ประมาณ 7-8 ตันนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิพาไปเบิ่งเบอร์ที่2นะครับ ซึ่งอยู่ประมาณ 200-300 เมตรทั้งพุ่นนะครับ ว่ามันจะสะดวกบ่นะครับ ซึ่งเบอร์ที่ได้นี่ก็เป็นเบอร์ 54 นะครับ ใกล้ๆถนน แต่ว่าก็สิบ่สะดวกสบายปานใดนะครับ เพราะว่ามันมีไม้ขวางนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเบอร์2นะครับ ว่ามันจะได้สะดวกบ่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนภูเขานะครับ ที่ทางอำเภอมันตัดไม้ไว้ให้นะครับ ถ้าย่างตรงที่เพิ่นตัดก็สิยากแน่นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิลงไปถนนนะครับ ก็สิย่างง่ายแหน่จักหน่อย แต่ละปีนี่ก็สิตัดประมาณ 1,000 กว่าต้นนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งตามฉลากแล้วก็ประมาณ 200 กว่าครอบครัวนะครับ ซึ่งทางอำเภอมันก็สิเอาให้คนละ 6-7 ต้นประมาณนี้ครับ เฉลี่ย ทางอำเภอแต่ละปีเพิ่นก็สิตัดที่บ่ซ้ำกันนะครับผม ปีนี้ตัดตรงนี้ ปีหน้าก็สิไปตัดอีกบ่อนใหม่นะ เพราะว่าไม้นี่มันประมาณ 3-4 ปีมันก็ใหญ่แล้วครับผม เป็นไม้โตเร็วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของคนอิตาลีนะครับ ที่มาเอาไม้กลับบ้านนะครับผม บางคนก็ได้ใกล้ๆทุ่งหญ้าได้พี่น้อง รถก็เข้าไปได้ บางคนอยู่กลางภูเขานะครับ ต้องใช้รถไถดึงออกมานะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปเบิ่งว่ารถไถที่ดึงเป็นลักษณะแบบใดนะครับ นี่แหละครับ ลักษณะที่รถเพิ่นดึงมันก็จะดึงประมาณนี้นะครับผม ดึงทีละประมาณ 7-8 ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เขาดึงออกมาจากในป่านะครับผม ถ้าดึงออกมาแบบนี้มันก็ตัดสะดวกนะครับ โชคดีตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะครับพี่น้อง เขาก็สิดึงกันออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ หลังจากบ่าวขุนข้ามทุ่งหญ้ามานะครับพี่น้อง ก็เข้ามาจากทุ่งหญ้าประมาณ 30-40 เมตรนะครับ นี่เป็นเบอร์ที่ 2 นะครับ ที่พี่เขยผมจับได้นะครับ ก็ถือว่าบ่ยากปานใดนะครับ ถ้าเฮาเอารถมา แต่ว่าก็สิยากเวลาขนขึ้นนะครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าไม้ผมได้หลายปานใดนะครับ นี่ก็เป็นไม้เบอร์ที่ 2 นะครับ ที่พี่เขยลาวจับได้นะครับ ก็บ่าวขุนนับก็ประมาณ 8-9 ต้นนะครับ แต่ว่ามันก็สิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาเมื่อกี้นะครับ มันเป็นทุ่งหญ้านะครับพี่น้อง ก็สิเข้ามาแป๊บประมาณ 30-40 เมตรนะครับ ถ้าบ่าวขุนเอารถมาจอดนี่ก็ขนกิ่งไม้ก็คิดว่าสิได้นะครับ แต่ว่าท่อนใหญ่ๆ นี่ก็บ่าวขุนก็จะเอารถไถนะครับ มาขนไปเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ไม้บ่าวขุนเบอร์ที่ 2 นะครับ ประมาณ 8-9 ต้นนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าต้นบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ทางอำเภอเพิ่นตัด เพิ่นก็สิตัดล้มระเนระนาดแบบนี้นะครับ แต่เจ้าของไม้มาเอาก็ต้องทำใจนะครับ บางคนก็สิเอาบ่ทันได้นะครับ เพราะว่าต้นของอีกคนมาทับอยู่นะครับ ต้องให้อีกคนมาตัดไปก่อน เขาจั่งสิมาตัดได้นะครับ เพราะว่าบางคนก็จะมีปัญหาในการขโมยไม้กันนะครับ คนที่มาก็ต้องมาเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ประมาณนี้ครับผม พี่เขยลาวก็เอาสีส้มนะครับ มาเขียนไว้นะครับ ทางอำเภอเพิ่นก็สิเฮ็ดเบอร์ไว้ให้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิมีเหล็กขีดนะครับ มาเขียนเบอร์ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเบอร์ที่ทางอำเภอมันเขียนไว้ให้นะครับ 169 นะครับ เบอร์ที่ 2 แล้วก็เจ้าของไม้ก็จะเอาสีมาพ่นไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นไม้ของเจ้าของนะครับ ซึ่งบางคนก็จะมาลอยไม้กันนะพี่น้อง นี่จั่งเป็นที่มาที่เฮ็ดสีไว้นะครับผม นี่นะครับ เบอร์ที่ 2 นะครับ ก็รอทางรถไถเพิ่นที่มาเอานะครับ เพิ่นว่างตอนใดก็คงจะมาดึงไปตอนนั้นนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่าวขุนก็พามาเบิ่งอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ของคนภูเขานะครับพี่น้อง หรือว่าคนที่อาศัยในภูเขานะ เขาที่ใช้ไม้ในการก่อไฟเฮ็ดความร้อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ซึ่งพามาเบิ่งกันนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะบ่รู้นะครับว่าคนเมืองนอกเขาก็เฮ็ดงานคล้ายๆ บ้านเฮานะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม